อันนี้กะเพราสี่สิบเอ็ดกล่องเนาะใส่พริกลงไปนะคะ อันนี้คือน้ำซอสนะคะ ทุกคนคะอันนี้คือน้ำซอสนะ ใครที่แบบว่าอยากทำอาหารตามสั่งนะทำข้าวกล่องแบบง่ายๆสบายๆนะสี่สิบเอ็ดกล่องนะคะ ดูนะคะเนาะอันนี้คือพริกพริกปั่นพริกโม่นะคะ ก็มีเคล็ดลับนะคะ การทำอาหารทุกอย่างมีเคล็ดลับนะ เรียนฟรีสอนฟรีนะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ ปรุงด้วยน้ำซอสนะคะ ใส่หมูสับนะ อันนี้กะเพราหมูสับนะ รวมใส่ให้เด็กนะ คือพี่นุชอยากให้นะคะ ใครที่สั่งข้าวกล่องบางครั้ง <laughs> ถ้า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 สั่งมานะ สั่งเยอะพี่นุชก็จะแถมแถมให้นะ มีมีแบบไหนให้ให้ทุกคนได้กินอร่อยอร่อยเนาะ ก็คือว่าพี่นุชก็จะแถมแถมให้อะนะ ใส่หมูกรอบใส่หมูใส่อะไรไปด้วยทุกอย่าง เนาะ ไม่ต้องคิดเยอะ <laughs> อ่ะกะเพรานะทุกคน อันนี้คือกะเพรา สี่สิบเอ็ดกล่อง อ่ะก็ใส่หมูไปด้วย อ่ะใส่หมูชิ้นไปด้วย ใส่หมูสับไปด้วย ใส่ทุกอย่าง <laughs> คือมอบความอร่อยให้กับทุกคนนะ ใครสนใจจะสั่งข้าวกล่องที่ร้านครัวสมบูรณ์โคตรกั๊ดก็ทักมาก่อนนะล่วงหน้านะคะ พี่นุชจะได้เตรียมหมูเนาะ เตรียมของนะคะ อันนี้ใส่น้ำซอสทุกคนเห็นไหมนี่คือน้ำซอสของร้านครัวสมบูรณ์โคตรกั๊ดดูนะคะ นะ ตรงนี้ทำเยอะเราก็ใส่ไปก่อนแล้วชิมเอานะคะ ทุกคนค่ะ สี่สิบเอ็ดกล่องเราต้องชิมนะคะ เนาะ นี่คือใส่น้ำซอสนะคะ โอเค นะ นี่ใส่ซีอิ๊วดำลงไปนะคะ แล้วก็ใส่ แล้วเดี๋ยวก็ใส่ใบกะเพราแค่นี้ค่ะ มีแค่นี้ค่ะเนาะ มีแค่นี้นะคะ การทำกะเพรา ก็ใส่หมูลงไป หมูทุกอย่าง นะคะ โอเคไหมคะ ไม่ต้องไปปรุงอย่างอื่นนะ ใช้น้ำซอสตรงนี้อย่างเดียวนะคะ เหมือนในขวดนี้นะคะเนาะทุกคน ในขวดนี้เลยนะคะ ขวดนี้เลยนะคะ ขวดหกสิบบาทนะคะเนาะ ใครสนใจก็ทักมาได้นะคะ โอเค วันนี้ไปก่อนนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็ทักมานะคะเนาะ ใครอยากเรียนฟรีก็ทักมานะคะ ไปก่อนค่ะ